เฮ้ยเอาเลย
โอ้
อุ้ย
กุ้งไข่
นอนแดกกัดถึงเลยนะ
ไข่ดีแล้วน่ะ ไม่รู้เรื่องเลยมั้ง
นอนแดก ดูตัวดิ 2 ขีด้
โอ
ค่อยปั่นดิมันตัวใหญ่นัว
เนาะ
ค่อยๆปั่นโอ้
อะไรอยู่
กุ้งไข่
อยู่นี่ ว้า
ไอ้กล้าม
ไอ้กล้าม อุ้ยหนาว
แล้วทำไมต้องเอามือซุกไว้ตรงนี้อ่ะ
ยัง
ตรงนี้มันอุ่น
มาตกอะไรเนี่ยยังไม่เข็ดกันเลย ยังไม่เข็ดกันเลย
เข็ดอะไรก่อนไม่เข็ดหรอกรุ่นเราไม่มีเข็ด
ไม่มี
แต่จริงๆแล้วเข็ดบ้างก็ดีนะพี่
ฮะ
จริงๆแล้วเข็ดบ้างก็ดีนะ
ไม่ต้องห้ามเข็ด ไม่ได้
เพิ่งจะจับเมื่อกี้
ไปตกกุ้งกันค่ะทุกคนเสบียงพร้อม แต่ตอนนี้เราอยู่กันที่ปทุมธานีนะคะตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรนะสามโคก
สามโคก
สามโคกปทุมธานี
จะรอดหรือจะร่วง
ขาดอีกโคกนึงเนี่ยมีแค่สองโคกเอง
เอาเยอะ
มันต้องให้ครบสามโคก
อีกคนนึงไปไหนวะ
อีกคนนึงติดผัว
<laughs> จบไหม สั้นๆง่ายๆ
รายงานตัวเลยใครติดผัวรายงานตัวมา
ถึงแล้วค่ะหลังจากที่เดินเรือมา200ไมล์ทะเล
ฮะ ใช่เหรอ
<laughs> ตรงนู่น
เหมือนไกล
30 เมตร เหยื่อสำหรับตกกุ้งวันนี้นะคะจะมี2อย่างก็คือไส้เดือนแล้วก็หัวใจวัว นี่ มีน้ำจิ้มไหม น้ำจิ้มขม ซอยจุดิครับรออะไร อุ้ยได้แล้วเหรอ เร็วมาก
นี่ไงมาแล้ว เหลือกล้ามเดียว
ไต่ตกได้เราก็รู้สึกดีแล้วอะ
ในขณะที
เราไม่แห้วแล้วอะ
่พี่ก๊อฟใช้2คันพี่ก๊อฟได้กุ้ง2ตัวในขณะที่เราประมาณ20กว่าคัน
ยังไม่ได้สักตัว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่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 
อุ้ย
นี่มาแล้วหนึ่ง
ตัวสวยครับตัวสวย
สวยครับ เฮ้ยเอาเลย
กุ้งเล็กอะ
ฮะ
กุ้งเล็ก
โอ้ย
อุ้ย
กุ้งไข่
อะไรนะ
กุ้งไข่ หนีบกูทำไม โอ้โหกล้ามเล็กยังพยายามหนีบ
ใหญ่ใหญ่
โยกโยก
โยก
เธอโยกอยู่ในฟลอร์
เธอโยก
ปล่อยไปเลยดีดไปเลย
อ้าย
กำเหลือง ใช้ขีด
อุ้ยไซส์ขีดเลยเหรอ เครียดเลยทีนี้
กับกามเว้ย
นี่โอ้โห
ดิ้นเป็นกำเหลืองเลย
เอามายืมอีก
อะไรนะ
เอามายืมอีก
ไอ้เหี้ยเอามายืมอีก
โอ้ยไซส์ขีด
ขีด
ใหญ่อ่
นี่
กว่าครับ
ใหญ่มาก
ะ
ขีดกว่า
ใหญ่ครับ
ขีดกว่าเลย
ยืมป่ะเนี่ย
ไม่ยืม มันต้องมีใหญ่กว่านี้ดิ
ไม่เดี๋ยวจอยจะไม่ได้ถ่ายนะถ้าจอยไม่ยืมอ่ะ
วิทำไมพี่เมย์พูดแปลกๆต้องพี่เมย์แหละ
เอรู้
เรียบร้อย
หลุดเหรอ
ไม่รู้
ติดอะไร
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
อุ้ยตัวใหญ่
ใหญ่
มาแล้ว
เออ
ขันหมานวะ
ขันหมานขันหมาน
อ๋อถึงว่า
ไอ้กล้ามมาเนี่ยถีบตัวใหญ่เลย
ไม่ถีบปะ ตัวเล็ก
เออตกมาม้าพอดีเลยไซส์นี้
เฮ้ย
ฮะ เรายกติดได้ไงอะ
ยอดอ่ะ
ตัวแค่เนี้ย ดูดิ
เออ
ปลากระทิง
เฮ้ยปลากระทิง
เขาชอบพี่จอย
ของดีเลย
เขาชอบจอยเขาเนี่ย
นี่อยู่เว้ยนี่
เฮ้ยนี่
มับเขาให้
ถีบเหรอถีบเหรอปักเขาให้ถีบเหรอ ถีบเหรอ
โอ้ย
เทพกุ้งเล็กครับ
ขัดไซส์เหมือน
กุ้งใหญ่ไม่เอา
ขัดไซส์
สามตัว
เหมือนตัวเอง
เธอ
ขัดไซส์
ของฉันก็ใหญ่อยู่นะ
พูดถึงอะไรนะ
อะไรวะ
<laughs>
ใช้ขีดเนี่ยนั่นแหละตั้งแต่เมื่อวานนะครับ นอนแดกตักถุงเลยเนี่ย
ใช้ดีด้วยนะ ไม่รู้เรื่องเลยมั้ง
ไม่รู้เลยนอนแดกนอนแดก ดูตัวดิ 2 ขีด
โอ้
เกือบ2 ขีดนะครับ นอนแดก
อยู่นี่ว้า
ไอ้กล้าม
ไอ้กล้ามเธอ
กล้ามปะ
กล้าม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 
กล้ามกล้ามกล้าม
เดือด ปทุมเดือดมาก กุ้งปทุมเดือดมากหนักไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วโอ๊ย ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
ขอถ่ายรูปหน่อยครับ
นี่ไง
นี่ไง
ไปแล้วเหรอ
โอ้
เขาเชียร์เยอะ
ได้จริงๆด้วย
อืม
แข่งกันกับลำนู้นนะคะนี่เป็นไงล่ะ
<laughs>
<laughs> ทำไมรู้สึก
เหมือนปรบมือแบบว่าเหมือนปรบมือแบบได้สักทีนะอะไรเงี้ย
ทำไมรู้สึกว่าวันนี้กองเชียร์เยอะ
กองเชียร์เยอะมาก
ไม่น่าจะเก็บสายกันไหม
เขาจะเช็คก่อนว่ามันยังอยู่ไหม อ่ะเช็ค
พี่เมย์
อันไหน
ที่สาม
เนี่ยเหรอ
นี่ไง
เขายกทีนึงใช่ไหม
น้ำเหลือง ไล่ครับไล่หาตัวมันอะ เราต้องรู้น้ำหนักตะกั่วด้วย เรารู้น้ำหนักตะกั่วถ้ามันหนักกว่าตะกั่วกันเราก็สวนเลย
ไม่เป็นไรค่ะให้ไต่ก๊อฟตกยากว่ะ ดูทรงละ
หนัก
เขาเหมือนเขาตกง่ายอ่ะ เนาะ ไอเรานี่ช่างแทบตายยกแทบตายไม่ติด อะไรอ่ะ ไต่เอาคลิปหลุดไปตัดไหม
โอ้ยกล้ามเขียวปี
ขายลิขสิทธิ์ให้
โอ
โห
้ ย
ขายลิขสิทธิ์ให้เอาไหมเอาไปตัดเองไหมคะคลิปนี้ ขี้เกียจตัดให้ไต่ละ
ขายลิขสิทธิ์ไทยซะด้วย
กล้ามเขียวปี
โห
โอ้ยโอ้ยอิจฉาอยากได้
โอ้ยมันหนีบนะ
เอนจอยกินแล้วไต่ก็กินเอาไต่ติดต่อ
อ้าวอ้าว มาพร้อมกันเลยฮะ
โอ้โหไปตรงกลางไปทำไม
<laughs> นี่ตัวเท่ากันเลย <laughs>
ทำหน้า
อ่ะ
มาถึงรอบเย็นแล้วนะ
นั่นละ
ตื่นยังเนี่ย
น้ำเริ่มไหลแล้วใช่ไหมคะตอนแรกน้ำมันหยุดไหลไงแล้วมันก็จับช้าๆแล้วทุกคน
เริ่มขยับแล้วครับ ใช่
ก็เนี่ยตอนนี้น้ำเริ่มไหลลงมั้ง
อ่ะ
ก็มาดูกันว่าตอนเย็นจะเดือดอีกทีไหมอุ้ยแต่ก็ได้เยอะแล้วนะเอาดีๆ
ใช่ ค่ะ
ขิงได้ขิงได้
เยอะแล้วนี่
เยอะแล้วใกล้ละใกล้ละใกล้ซาละ
อันนี้กุ้งเจ้าพระยานี่เดือดมากี่เดือนแล้วคะ
ตั้งแต่เดือนที่แล้วครับ
เดือนที่แล้วโอ้
โอ้ยนานอยู่ มีวี่แววจะไม่เดือดยัง
ยังครับยังกินอยู่เรื่อยๆครับ
ยังเดือดเรื่อยๆงั้นเราต้องมาซ้ำเดี๋ยวมาอีก
อุ้ย เอาละ รีบมานะทุกคน ก่อนที่มันจะไม่เดือดอุ้ย
บอกเว้ย
ไม่รู้
เบาเบาไม่ต้อง
อุ้ย
ไอ้จอยโอ้โหดูเยอะ
ค่อยๆค่อยๆไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยอะปั่นเฉยๆปั่นเฉยๆปั่นเฉยๆเดี๋ยวหลุด
ทำไมทุกคนลุ้นกับหนูขนาดนั้นน่ะ ปั่นเพลินๆแล้วกัน
ค่อยๆปั่นดิมันตัวใหญ่นัว
เงา
ค่อยๆปั่นโอ้
ได้อยู่
ใหญ่เนี่ย
กุ้งไข่ด้วย
จอยมาแล้ว
มาแล้วฮะเมื่อกี้ใครบอกว่าจอยไม่ได้ขึ้นเรือมา
จอยมาแล้ว
โดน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 
อยู่แล้วเนี่ย โอ้ไม่ต้องวัดอะ
โอ
อุ้ยตัวใหญ่
้ย
ตัวใหญ่ด้วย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 
ไม่ต้องวัดได้อย่างเงี้ย
อยู่แล้วติดแล้วตัวใหญ่ด้วยตัวใหญ่ด้วย กุ้งไข่ปะ นี่
นี
มีไข่
เห็นไหม
รู้
กุ้
่
ด้วยอ่ะ
งไข่จริง
ไซส์เดียวกันเลย
ที่ไหนล่ะ
ๆวู้
เดี๋ยวหลุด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 
มาแล้ว
อ้าวปลากระทิง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมันโดนหนู
ไม่มีเงี้ยงเบ็ดไม่มี
ให้มันอยู่อย่างเงี้ย
ปลากระทิงอีกแล้ว
โอเคครับ
ปกระทิงเจ้าพญา
พอมีไซส์อยู่
ครับก่อนจับแสงหมดนะครับ
กุ้งไข่ มันกินแล้วติดโอ้
โอ ย
ยไม่ไข่ว่ะ ว้าว
ก่อนแสงหมด
ก่อนแสงหมดนะจ๊ะ
เดี๋ยวไปดูกุ้งรวมบนฝั่ง
บนฝั่งกันนะจ๊ะ
กลางคืน
ลมแรงไปหน่อยวันนี้ แต่บอกว่าวันนี้ลมมาเฉย
เข้ามาไม่ได้เลย
ลมหนาวโยก ใช่จอดเรือยากด้วยตอนแรกคิดว่าจะไม่เยอะพอมาดูจริงๆ
เยอะมากมันกินเรื่อยๆมันกินทั้งวันไงเราเลยไม่รู้ว่ามัน
เฮ้ย เยอะอยู่นะ
มันเสียอย่างเดียวครับวันนี้ลมมันแรงครับถ้าลมไม่แรง
เยอะแค่ไหน ใช
เสี่ยอย่างเดียวลมมันแรงแล้วมันจอดยากจอดลำบากมากไอ้หมายดีๆอ่ะคือมันจอดไม่ได้เลย
มันไปได้อีกไกลเลย มันเข้าไม่ได้ครับมันเข้าไม่ได้
แล้วก็จะบอกว่าเพิ่งมาแรงวันนี้ด้วย
ใช่
ใช่
แรงวันนี้ด้วย
โคตรแจ็คพอตนี่เป็นไงล่ะ เฮ้ยแค่นี้ก็พอโอ้โหหลายหม้อเลยบอกเลยเนี่ยนะไอ้พวกเนี้ยเนี่ยนะย่างจ้ะ
หมดคืนนี้แหละ
เนาะ ไอ้พวกนี้นี่ต้มยำจ้ะ
นี่เขามีเมนูในหัวใจแล้ว
แล้วใครสนใจจะมาลงเรือตกกุ้งนะคะนี่เลยค่ะไต่กอบจัดให
ไปก็ แต่อาจจะต้องจองคิวนานนิดนึงนะคะเพราะว่าเขาเป็นคิวทอง
้ เพราะว่าคิวทองนิดหนึ่งแต่ก็ยังพอมีว่างอยู่นะลอง
มีครับเดี๋ยวนี้ยังมีวันว่างอยู่ครับ
ค่ะลองทักไปสอบถามได้นะคะ